ดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักการงานการเงินของชาวราศีเมษ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงชะตาทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มดวงชะตาการงานการเงินความรักของชาวราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับก็มาเริ่มดูดวงชะตาของชาวราศีเมษใน ไพ่ใบแรกเลยนะครับเป็นไพ่ The High Priestess เข้ามานะครับในชะตาของชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคงรู้สึกเหมือนกับ The High Priestess คือการเฝ้ารอเพราะฉะนั้น The High Priestess ใบนี้บอกชะตาของชาวราศีเมษตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าใครหลายคนเนี่ยคงเฝ้ารอบางบางสิ่งบางอย่างเฝ้ารอโอกาสทั้งเรื่องความรักการงานการเงินเลยเฝ้ารออะไรเฝ้ารอความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะหายเศร้าเมื่อไหร่จะหายหลุดพ้นจากปัญหาใครหลายคนอาจจะทำอาชีพเกี่ยวข้องกับความสวยความงามอาจารย์สอนหนังสือหรือว่าข้าราชการหรืองานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับอาจจะเป็นแนวแนวนี้เนาะอาจจะเป็นแนวเหมือนกับผู้หญิงขายเสื้อผ้าขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับหรืออาจจะเป็นผู้ชายที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือว่าแบบ เป็นอาจารย์เป็นข้าราชการเป็นทหารตำรวจก็ได้หรืออาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับสองแบบสามแบบนี้แหละนะครับซึ่งไพ่ The High Priestess ในการเข้าเรื่องเลยว่าเหมือนกับการที่ชาวราศีเมษหรือคุณเมษเนี่ยเฝ้ารอโอกาสอยู่ว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะหายหายหายจากความรู้สึกที่มันเหนื่อยๆหายจากความรู้สึกที่เหมือนกับเฝ้ารอให้มันดีขึ้นเฝ้ารอความรู้สึกที่เหมือนกับมันเงียบเหงามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น The High Priestess เป็นอยู่ว่าสิ่งที่คุณเฝ้ารอเนี่ยมันเหมือนกับคุณสัมผัสมันได้นะว่ามันจะต้องดีขึ้นเพราะจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเอามือไปสัมผัสอากาศแล้วเหมือนกับเห็นว่าเออมันมีเงาที่ดีขึ้นมีอากาศที่ร่มเย็นมีสิ่งสัมผัสบางสิ่งบางอย่างได้ที่มันมหัศจรรย์เพราะฉะนั้น The High Priestess เป็นนี้ผมขอตอบเลยว่าขอให้คุณเนี่ยนะครับยึดมั่นในความเชื่ออาจจะเหนื่อยอาจจะล้าอาจจะเหมือนกับแทบจะขาดใจแทบจะเสียใจแทบจะผิดหวังอะไรเงี้ยแต่ความรักกับการงานกับการเงินแต่ The High Priestess แนะนำชาวราศีเมษเลยนะช่วงต้นปีเนี่ยต้นปีมกราเลยนะตั้งแต่ต้นปีเลยคือหมายความว่าวันที่หนึ่งมกรานะครับจนถึงเดือนกลางเดือนมกราเนี่ยในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยให้เราไปทำตามความเชื่อเช่นการไปไหว้พระการไปเหมือนกับ ไหว้พระเสริมเสริมบารมีเสริมดวงใครชงก็ไปแก้ชงเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษหลายท่านเป็น The High Priestess เข้ามาแล้วการเฝ้ารอโอกาสมันเหมือนกับมันหยิบยื่นมาให้มีเราสัมผัสได้แล้วแต่เหมือนกับเราอยากต้องใช้ความเชื่อด้วยใช้ความกระทำของเราด้วยว่าเหมือนกับอดทนนะครับเหมือนกับมอบพลังบวกให้กับตัวเองอ่ะเพราะชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะผ่าน The High Priestess มาอาจจะผ่านทางด้านลบมาอาจจะปีใครหลายคนก็เป็นแบบนั้นเพราะอาจจะเป็นช่วงโควิดช่วงที่มันหดหู่พวกที่มันเหมือนกับดวงไม่ค่อยปกติอาจจะมีความเงียบเหงาอาจจะมีการ เงียบกิจการเงียบลงเศรษฐกิจไม่ปกติหรือเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความรักที่ถูกทำร้ายมาเนี่ยเพราะฉะนั้น The High Priestess ไม่ได้บอกว่าดวงไม่ดีแต่บอกว่ามันคือการเสริมบุญเสริมบารมีเสริมดวงให้เรารู้สึกว่าได้รับพลังบวกเห็นไหมครับเพราะจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขามีเงาแห่งพลังบวกอยู่แล้วเหมือนกับพอเขาสัมผัสได้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเขาสัมผัสได้ว่าเออนี่มันคือสัมผัสพลังงานแห่งดวงจันทร์พลังงานแห่งดวงดาวอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแค่อยากจะแนะนำแค่นั้นเองว่าช่วงต้นปีใครสนใจเออเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเงี้ยก็ไปทำบุญไหว้พระเสริมบุญเสริมโชคลาภ เทพเจ้าเทพเจ้าโชคลาภนะครับที่วัดมังกร นะครับอยู่ที่เยาวราชนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะเสริมเรื่องความรักก็ไปไหว้ที่วัดแขกก็ได้อะไรเงี้ยนะครับวัดแขกแล้วก็ ปฏิมูรตินะครับ นะครับศาลแม่นาคอะไรเงี้ยนะครับเรื่องความรักนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้เฉยนะครับเสริมงานเสริมดวงก็อาจจะเป็นเรื่องของความสุขท้อนได้ใครอยู่ตรงแรกไหนก็ไปทางนั้นนะครับอยุธยาก็มีวัดตั้งเยอะเนาะหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะผมไปไหว้ประจำนะครับก็เดี๋ยวมาดูไพ่ใบต่อมานะครับทำไมถึงต้องเสริมดวงด้วยล่ะ ไพ่ Tower เห็นไหมครับไพ่ Tower ที่นี่ไม่ใช่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีนะการเสริมดวงการไหว้พระการเสริมบารมีดวงของการงานของชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยในปีที่ผ่านมาจะเงียบเหงาอาจจะรู้สึกมันมีปัญหาเยอะ แต่เสริมดวงเพื่ออะไร บางสิ่งบางอย่างเป็น The High Priestess เข้ามากับไพ่ Tower บางสิ่งบางอย่างมันกำลังพังมันกำลังจะจบไปไม่ใช่ว่า Tower นี่หมายความว่าดวงไม่ดีนะบางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะหลุดพ้นจากตัวคุณเช่นอารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์พลังงานด้านลบอารมณ์ความเศร้าหมองอารมณ์ความเศร้าใจหรือว่าดวงชะตาที่ไม่ดีเนี่ยสิ่งไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นไปสิ่งดีๆจะเข้ามาแทนเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The Tower หมายความว่าคุณอาจจะได้รับบางข่าวดีบางอย่างนะครับที่เข้ามาทำให้เนี่ยแก้วที่มันแตกไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมันพังไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่สนใจมันอีกอาจจะได้รับข่าวดีได้รับการติดต่อเรื่องของการงานใครที่เฝ้ารองานเฝ้ารอการเปลี่ยนงานใหม่เฝ้ารองานใหม่ๆนะครับหรือเฝ้ารอข่าวดีเนี่ยขอทำนายเลยว่าหลังจากที่เราไปไหว้พระเสริมดวงเสริมบารมีหรือว่า ผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเนี่ยพลังงานบวกๆเริ่มเข้ามาแล้วแต่มาติดตรงที่ว่าเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกน้อยๆรู้สึกพลังงานด้านลบยังติดตามติดต่อมาอยู่เพราะฉะนั้น The High Priestess กับไพ่ Tower ทั้งหมดของไพ่สองใบนี้ แนะนำชาวราศีเมษหรือคุณเมษว่าพยายามเสริมดวงตัวเองหรือว่าทำน้ำให้ตัวเองดีขึ้นก็ได้อาจจะแบบไม่ต้องไปไหว้พระอย่างเดียวก็ได้นะอาจจะเอาพลังงานบวกในการที่ยิ้มนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นะครับอ่านหนังสือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือทำตัวเองให้เหมือนกับมีรอยยิ้มมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองการเสริมดวงก็คือการเหมือนกับส่วนหนึ่งเพราะผมเป็นหมอดูผมก็ต้องบอกให้คุณไปเสริมดวงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าพลังงานด้านลบมันกำลังจะหมดไป ไพ่ใบต่อมาครับหนึ่งเหรียญหรือ Eight of Pentacles พลังงานดีๆกำลังจะเข้ามาแทนเพราะเห็นภาพของหนึ่งเหรียญหมายความว่าโชคลาภชาวราศีเมษหลายท่านเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภกำลังจะเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ามาในรูปแบบที่ว่าถ้าคุณยังหดหู่ถ้าคุณยังเหมือนกับดวงไม่ดีหรือว่ารู้สึกว่าพลังงานลบยังตามมาอยู่เนี่ยมันจะเข้ามาช้าเพราะฉะนั้นที่ให้ขึ้นมาที่ให้หนึ่งเหรียญหมายความว่าอยากให้คุณเนี่ยสิ่งที่คุณรอเนี่ยไม่อยากให้รอนานเพราะช่วงต้นปีเนี่ยหมายถึงว่าภายในมกรากุมภาเนี่ยดวงมันอาจจะเหมือนกับจะมีตามติดมาบ้างในเรื่องของพลังงานเก่าๆแต่เกิดเราพยายามปรับตัวพยายามคุ้นชินกับมัน ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Of Pentacles หรือไพ่สองเหรียญนะครับมกรากุมภาจะมีพลังงานลบบางอย่างเห็นไหมครับให้เราเข้ามาเจอให้เรามาเห็นให้เรามาอ่านบ้างอาจจะยังไม่ดีขึ้นแต่ไพ่สองเหรียญเพราะว่าหลังจากกุมภาเป็นต้นไปกุมภาโดยเฉพาะวันเดือนปีเกิดคุณถึงไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา โดยเฉพาะช่วงวันเดือนปีเกิดของชาวราศีเมษเดือนเมษายนเป็นต้นไป จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนกลายเป็นแบบไพ่หนึ่งเหรียญนะหมายความว่าเงินทองทรัพย์สินโชคลาภเป็นปีแห่งการที่เหมือนกับมีความสมบูรณ์แบบเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งเพราะฉะนั้นสองเดือนแรกเนี่ยผมแนะนำเลยนะชาวราศีเมษหลายๆท่านเนี่ยเป็นช่วงของการบริหารจัดการเรื่องการงานการเงินเลย นะครับสองเดือนแรกจะเป็นการที่เหมือนกับบริหารจัดการเรื่องการเงินบริหารจัดการเรื่องเวลาบริหารจัดการเรื่อง การงานที่เหมือนกับต้องจัดการบริหารมันให้มันอยู่ได้โดยการที่เหมือนกับอาจจะเริ่มรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆการริเริ่มการรากลงรากลงเข็มปักเสาเข็มอะไรอย่างเงี้ยนะครับลงรากฐานของกิจการค้าขายนะครับหรือลงทุนลงแรงใหม่ๆหรือการเปลี่ยนงานใหม่ๆก็คือการช่วงหางานมกราคมกุมภาหางานหลังจากเมษายนเป็นต้นไปได้งานทำมีเงินประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าอาจจะการการเริ่มไหว้พระเริ่มเสริมดวงหรือทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นไพ่สองเหรียญบอกชาวราศีเมษว่าช่วงมกรากุมภาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนช่วงปรับเปลี่ยนช่วงการบริหารช่วงการค้นหาคำตอบใครที่มองหางานใหม่ใครที่เหมือนกับมองหาการลงทุนมกรากุมภาผมยังไม่แนะนำให้ลงทุน มกรากุมภาผมยังไม่แนะนำให้หางานใหม่แต่อาจจะเป็นการที่เหมือนกับเริ่มมองหาสมัครงานกดผ่านเว็บอะแต่ไม่ใช่แบบไปเปลี่ยนงานนะมกรากุมภาอย่างเงี้ยหรือใครที่มีงานดีอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปหางานใหม่นะเพราะไพ่สองเหรียญคือการที่เหมือนกับอย่าเพิ่งไปปรับเปลี่ยนมันเพราะมันอาจจะปีที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับอยากจะออกอยากจะพังอยากจะเลิกลาอยากจะเลิกกิจการอยากจะปิดร้านหรือว่าอยากจะลาออกจากงานหรือหยุดทำเลย ไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าพึ่งนะครับ <coughs> นะครับ สองเหรียญบอกว่าอย่าพึ่งพยายามดูข้อมูลพยายามดูคนอื่นก่อนว่าเอ้ยที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยใครหลายคนก็เป็น The High Priestess ใครหลายคนก็เป็นไพ่ Tower ใครหลายคนก็มีพลังงานลบๆหรือว่า มีความทุกข์มีความเสียใจทั้งนั้นเพราะมันเป็นช่วงของเศรษฐกิจแล้วก็โควิดด้วยนะครับสถานการณ์บ้านเมืองด้วยเพราะฉะนั้นช่วงมกรากุมภาเนี่ยเป็นไพ่ของการบริหารของชาวราศีเมษผมอยากจะบอกว่าถ้าใครจะเริ่มวางแผนอะไรให้วางแผนช่วงมกรากุมภาช่วงต้นปีนะครับวางแผนที่จะลงทุนเรื่องการเงินวางแผนที่จะลงทุนเรื่องการงานหรือวางแผนที่การจะเรียนรู้เรียนหนังสือเพิ่มนะครับหรือสอบเข้าสถานที่ต่างๆเนี่ยคือปีแห่งการ ต้นปีคือช่วงของการเริ่มอ่านหนังสือ นะครับเริ่มอ่านหนังสืออย่างที่บอกเดี๋ยวให้พิเทศเป็นอาจารย์เป็นครูเป็นอะไรอย่างเงี้ย จะเด่นมากในส่วนของชาวราศีเมษเลยเป็นหมอดูก็ได้หลายคนเป็นอย่างนั้นหรือว่าเป็นนักแสดงเป็นคนค้าขายออนไลน์นะครับความสวยความงามอะไรเงี้ยมาเกี่ยวข้อง ก็จะเด่นหรือการบริหารเรื่องทุนทรัพย์หรือว่าการเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวแค่นี้นะที่ยังเด่นๆอยู่ในช่วงของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับและไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Eight of Pentacles มาเข้าที่ไพ่ใบนี้ต่อไพ่หนึ่งเหรียญขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นปีแห่งความมั่นคงเรื่องของการเงินที่จับต้องได้เลยว่าเฮ้ยเราจะได้เงินเป็นก้อนๆเลยอาจจะได้รับเงินก้อนได้รับข่าวดีได้รับการดูแลได้รับมรดกหรืออาจจะรับทรัพย์สินที่เหมือนกับคุณวางแผนขายของหรืออะไรเนี่ยจะขายดิบขายดี เพราะฉะนั้นผมขอตอบเลยว่าชาวราศีเมษหลายท่านผ่านมกราผ่านกุมภาไปพอเข้าเดือนปีเกิดคุณไปเนี่ยเข้าเดือนเมษาเมื่อไหร่ค้าขายดิบดีเลยหรืออาจจะเหมือนกับสอบผ่าน สอบสำเร็จประสบความสำเร็จเรื่องของการค้าขายแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าช่วงสองเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงของการ ขยับขยายช่วงของการที่เหมือนกับปรับเปลี่ยนช่วงของการปรับสมดุลถ้าคุณทำมกรากุมภาได้ดีเดือนสี่เป็นต้นไปครับวันเดือนปีเกิดคุณเนี่ยสิ่งที่คุณเชื่อพลังงานบวกนะครับจะเข้ามาตอบแทนคุณผลตอบแทนคุณมันจะเข้ามาเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญขอตอบเลยว่าชาวราศีเมษเด่นเรื่องของการที่มีคนเข้ามาช่วยเหลืออาจจะเด่นแบบได้รับลาภลอยได้รับคนช่วยเหลือมีโชคลาภนะครับเด่นเรื่องการเงินจากการอะไรจากการบริหารจัดการจากความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นผมขอตอบว่าคุณอาจจะมีดวงดีหน่อยนะครับในเรื่องของการที่มีคนมาอุปถัมภ์มามีคนมา support หรือมีคนมาช่วยเหลือเสมอ นะครับมันถึงเหมือนกับผ่านสถานการณ์เลวร้ายได้เพราะฉะนั้นใครหลายคนมีพลังงานลบๆติดตามมาอยู่เนี่ย แนะนำเลยว่าพยายามปล่อยวางมันซะพยายามไปไหว้พระเสริมดวงพยายามหลุดพ้นจากพลังงานลบๆซะ และไพ่ใบต่อมานะครับเรื่องของการงานเลยขึ้นมาว่าหนึ่งไม้เท้ากับหนึ่งเหรียญ Eight of Wands เห็นไหมครับขอตอบด้วยประกายไฟมันเริ่มติดอีกแล้ว นะครับไม้กายสิทธิ์กับชะเอมนะครับแล้วก็เทียนไขที่จุดเปลวไฟขึ้นมาใหม่ ผมขอทำนายเลยว่าชาวราศีเมษท่านผมผมขอตอบด้วยความรู้สึกเลยว่าเหมือนกับโดนบันดาลให้คุณเนี่ย นะครับเวทมนต์นี้โดนบันดาลให้คุณเนี่ยมีงานที่มั่นคงงานที่มันจับต้องได้เพราะฉะนั้นใครทำงานประจำดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วทำมาถึงช่วงต้นปีมกราคมกุมภาพันธ์อยากให้เหมือนกับตัดสินใจดีๆถ้าเกิดจะเปลี่ยนงาน เพราะว่าผมอยากจะให้คุณเนี่ยพยายามอยู่ที่เดิมไว้พยายามรักษาความมั่นคงเรื่องการงานเอาไว้ก่อนถ้ามกรากุมภาทนไม่ไหวค่อยออก มกรากุมภาทนไม่ไหวดีไม่ดีขึ้นค่อยออกจากพลังงานลบๆเพราะฉะนั้นพลังงานลบๆจะตามคุณมาช่วงของมกรากุมภาอยู่นะครับของสำหรับชาวราศีเมษหลายๆท่านเลยแต่ไพ่เป็นว่าถ้ามกรากุมภาเรารู้สึกว่ามันเชื่อมงานที่เดิมไม่ดีขึ้นเราปรับเปลี่ยนได้แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเหมือนกับมองหางานใหม่นะครับหรือว่าเรื่องของหนึ่งไม้เท้ามองหาความสำเร็จการสอบเข้างานประจำการลงทุนการลงแรงการเปิดกิจการการหางานทำการริเริ่มกิจการไพ่ใบนี้บอกว่าหนึ่งไม้เท้าครับคือ Eight of Wands ผมขอตอบเลยว่าจะสำเร็จแล้วพบเจอความมั่นคงพบเจองานใหม่ๆพบเจอความสำเร็จซึ่งมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเวทมนต์มันเกิดจากการที่เหมือนกับเราทำการกระทำมือเราด้วยเห็นไหมครับมือเราเป็นคนจับไม้กระทานี้ด้วยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่ามันเกิดขึ้นจากการกระทำส่วนหนึ่ง เวทมนต์ส่วนหนึ่งก็คือการที่พลังงานบวกด้วยตัวคุณเองไม่ต้องไป อาจจะเป็นการไหว้พระเสริมดวงแต่ มันขึ้นตัวคุณเองด้วยไม่ใช่ว่าอาศัยดวงเดียวเพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยค่อนข้างจะปรับเปลี่ยนในช่วงของสองเดือนเป็นต้นไปของมกราคมกุมภาพันธ์ปรับเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะได้งานประจำก็สุขสมหวังแล้วจะมีงานประจำเข้ามาจะได้รับงานจะได้การสอบเข้ามหาลัยได้สอบติดครูราชการหรืออะไรเงี้ยทหารตำรวจหมออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาเด่นหนึ่งเหรียญกับหนึ่งไม้เท้าด้วยเพราะฉะนั้นทั้งหมดของมวลของไพ่สองใบนี้คือการงานการเงินค่อนข้างจะดีมากสำหรับชาวราศีเมษหลายท่านเลยแต่ไพ่ใบนี้บอกว่า หกดาบ แนะนำชาวราศีเมษหลายท่านเลยนะครับ Six of Swords คือเรื่องนึงที่มันยากลำบากคือเรื่องของอะไรหกดาบในที่นี้คือเหมือนกับการที่ปรับเปลี่ยน ผมไม่แนะนำให้ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยไปเริ่มต้นออกจากงานโดยที่ตัวว่างๆ เพราะฉะนั้นใครที่มีงานประจำทำอยู่หรือว่ามีงานอยู่แล้วเนี่ยอย่าให้ทนก่อนอย่าเพิ่งปรับเปลี่ยนงานอย่าเพิ่งแบบว่าไปทำอะไรเพิ่มโดยที่เรายังไม่ได้กำไรหรือว่ายังไม่ได้ปิดกิจการยังไม่ได้เจองานใหม่แล้วก็ออกจากงานเก่าเลยเงี้ยไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นหกดาบหมายความว่าการระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่ระวังเรื่องของความคิดมากระวังเรื่องของการนอนฝันร้ายระวังเรื่องของการที่เหมือนกับไปต่อโดยที่ตัวเองเนี่ยยังลำบากยังเสียใจยังเหมือนกับยังไปต่อไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นหนึ่งหกดาบหมายความว่าเราต้องออกจากงานเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดจะออกงานประจำถ้าเกิดจะออกจากงานเก่าเราต้องมีงานใหม่ก่อนนะครับมีงานใหม่ๆรองรับก่อนไม่ใช่ว่าออกมาเปล่าๆออกมาเหมือนกับอาศัยดวงออกมาเหมือนกับเฮ้ยว่างๆแล้วเดี๋ยวมานั่งจิตตกมานั่งเครียดเดี๋ยวหางานยาก เพราะฉะนั้นไพ่หกดาบใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าเรื่องของการงานไม่อยากให้คุณปรับเปลี่ยนใครที่มีงานประจำทำหรืองานมั่นคงหรือดีอยู่แล้วเนี่ยหรือคิดจะทำอะไรเนี่ยอยากให้ทำไปเต็มที่เลยอย่าเพิ่งไปแบบว่าเฮ้ยทำแล้วไม่ดี นะครับสองเดือนแรกไม่ดีหกเดือนเราออกเราปิดเราเปลี่ยนงานย้ายงานออกจากงานเลยหรือว่าไพ่ขึ้นมาว่าถ้าเกิดกิจการปุ๊บเปิดกิจการปุ๊บแล้วสองเดือนแรกไม่ดีไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดไปสักประมาณหกเดือนก่อนเปิดไปสักประมาณกลางปีก่อนถ้าไม่ดีขึ้นค่อยปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดจะทำอะไรจริงๆเนี่ย แนะนำว่าพยายามเรียนรู้นะครับ พยายามเรียนรู้เลยสำหรับชาวราศีเมษสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือว่าจะทำงานส่วนตัวเนี่ยพยายามเรียนรู้ก่อนว่าเออเราอยากจะทำอะไรทำมีความรู้ความสามารถหรือเปล่าอยากจะขายข้าวขายอาหารเนี่ยก็ต้องมีสูตรเห็นไหมครับก็ต้องเรียนรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะอร่อยทำเองกินเองก่อนสองเดือนแรกนะครับจะเปิดค้าขายจะลงทุนเกี่ยวข้องกับการเงินก็ต้องไปเรียนรู้ก่อนว่าเออหุ้นตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างการเรียนรู้เกี่ยวข้องกับการลงทุนด้านการเงินเป็นยังไงบ้างซื้อกองทุนตัวนี้จะได้กำไรเมื่อไหร่แบบนี้ไม่ใช่ว่าไปทำให้ตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้แล้วก็ไปทำเลยช่วงต้นปีถึงบอกว่ามกราคมกุมภาเนี่ยเป็นปีแห่งพลังงานลบมันยังตามมาอยู่แต่เราสามารถแก้ได้แก้ดวงเราได้โดยการที่อาจจะไปไหว้พระเสริมดวงอาจจะมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนั่นเองพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับขอตอบเลยว่าเป็นปีแห่งการสำเร็จความมั่นคงเรื่องของการงานการเงินที่ค่อนข้างจะเหมือนกับ จับต้องได้อาจจะมีได้รับทรัพย์สินเงินก้อนมรดกหรือทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆเช่นอะไรบ้านรถยนต์นะครับหรือทรัพย์สินที่เหมือนกับเป็นเงินล้านเงินแสนที่จับต้องได้หรือค้าขายได้เป็นกำไรอ่ะเพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะต้นปีอาจยังไม่ดีแนะนำแบบนี้แต่ประมาณวันเดือนปีเกิดคุณช่วงเมษายนเป็นต้นไปจนถึงเดือนหกนะครับ Six of Swords เข้ามาเห็นไหมหกดาบ Six of Swords เข้ามามันจะเป็นปีแห่งการที่ เราฝันเราจินตนาการแล้วมันสำเร็จใครฝันใครคิดจะทำอะไรอย่าวิ่งไล่ตามความฝันเอามือเอาการกระทำเอาการเรียนรู้ไปทำด้วยแล้วจะสำเร็จเพราะฉะนั้นหนึ่งเหรียญกับหนึ่งไม้เท้าหกดาบหมายความว่าการงานการเงินที่คุณวางแผนที่คุณต้องการจะจับต้องไว้ที่คุณต้องการเฝ้ารอหรือว่าวิ่งตามมันอยู่เนี่ยจะสำเร็จจะได้กำไรจะร่ำรวยนะครับ จะมีโชคลาภนะครับแต่สำหรับการพนันเนี่ยผมดูจากไพ่ขึ้นมาอาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่ว่ามันก็มีโชคลาภเรื่องการพนันเรื่องการเล่นหวยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยได้มาถูกบ้างอย่างเงี้ยนะครับแต่มันไพ่สองเหรียญเนาะ แล้วก็หนึ่งเหรียญหมายความว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำในเรื่องของการที่จะไปเล่นการพนันแบบโหมกระหน่ำแบบว่าลงทุนก้อนใหญ่ๆอะไรขนาดนั้นแต่ชาวราศีเมษจะเด่นมากเรื่องของการที่ฝันเนี่ยเห็นไหมครับฝันเห็นเลขหรือว่าไปไหว้พระทำบุญแล้วได้เลขดีๆมาแต่ไม่แนะนำให้ไปเล่นการพนันที่แบบว่าพวกแบบเว็บพนันอะไรอย่างงี้ไม่แนะนำเลยนะครับเพราะมันทำให้พังมาหลายคนแล้วอันนี้ผมแนะนำนะ เล่นเฉพาะแบบสนุกสนานเล่นแบบกับเล่นไปตามปกติเพราะชาวราศีเมษดวงของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ได้โชคลาภการพนันอย่างเดียวจะเป็นโชคลาภจากอะไรหนึ่งเหรียญกับหนึ่งไม้เท้าจากการทำงานได้ผลกำไรได้โบนัสได้เงินก้อนได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนนะครับสำหรับคนหลายๆคนเลยและไพ่สิบถ้วยหมายความว่าอาจจะได้จากคนรักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาดูเรื่องของความรักของชาวราศีเมษกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างในส่วนของไพ่ของความรักของชาวราศีเมษเนี่ยไพ่ใบแรกขึ้นมาคือไพ่ Eight of Cups หรือไพ่แปดถ้วยสำหรับใครหลายคนถ้าเกิดหาคำตอบหรือโสดหรือใครมาเกินแปดเดือนเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าแปดถ้วยถ้าเกิดเขาเลิกเราไปเกินแปดเดือนเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าคงไม่กลับมาแล้วถ้าเลิกไปโดยที่ไม่มีเคยมีข้อความไม่เคยมีการติดต่อ ไม่เคยมีอะไรติดต่อมาไม่เคยมีสมุดไม่เคยมีเรื่องราวของเขากับเราเลยใครเงียบกันไปเกินแปดเดือนเลิกรากันไปเกินแปดเดือนขอตอบเลยว่าเขาไม่กลับมาแล้ว และคุณเนี่ยไม่ต้องไปหาคำตอบคุณไม่ต้องทักเข้าไปคุณไม่ต้องไปตามเขาแล้วนะ ไพ่แปดถ้วยใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าให้ปล่อยวางซะเรื่องของความรักให้ปล่อยวางเรื่องของความรักนะครับ ให้เป็น The High Priestess หมายความว่าพยายามเหมือนกับไปรับพลังงานบวกพลังงานพลังงานสิ่งดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้น The High Priestess ใบนี้กับไพ่แปดถ้วยบอกชาวราศีเมษว่าเรื่องของความรักเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคุณเมษเนี่ยอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีอยู่แล้วอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์แต่เสียอย่างเดียวคืออาจจะเป็นเรื่องของข้อเสียที่แบบว่าขี้คิดมากขี้กังวลใจขี้กลัวขี้น้อยใจหรือว่ากลัวความเสียใจอาจจะเคยเจ็บปวดเคยถูกใครทิ้งมาหรือมักจะเป็นคนที่ใจอ่อน นะครับอาจจะเป็นคนที่ใจอ่อนหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อคนง่ายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถูกหลอกเรื่องความรักบ่อยอาจจะถูกหลอกบ่อยทำให้เจ็บปวดทำให้เสียใจบ่อยแต่ไพ่ใบนี้บอกว่ามันไม่ใช่แบบดวงคุณที่ต้องเป็นคนอย่างนี้แต่มันเกิดขึ้นจากการที่คุณนั่นแหละ นะครับมักจะรักใครมากมักจะรักและฝังใจแต่พลังงานบวกเนี่ยไปเปิดรับได้เพราะฉะนั้น The High Priestess ใบนี้กับไพ่แปดถ้วยขอทำนายเลยครับว่าคนรักของชาวราศีเมษหรือความรักของคุณเนี่ยถ้าเลิกรากันไปไม่เกินแปดเดือนเขายังจะกลับมาตามความเชื่อตามความรู้สึกที่คุณต้องการหรือคุณรอคอยเขาอยู่ ถ้าเลิกรากันไปไม่เกินแปดเดือนนะสำหรับคนที่มีปัญหาจะกลับมาเป็นอะไร จะกลับมาเป็นสิบถ้วย หมายถึงความรักของชาวราศีเมษถ้าเกิดมีครอบครัวแต่งงานกันหรืออยู่กันมานานแล้วเนี่ยเลิกรากันไปไม่เกินแปดเดือนเนี่ยเขาจะกลับมาเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ยใจอ่อนเพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยรอเขาเพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีขึ้นยิ้มขึ้นมีความสุขมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้น และไพ่สิบถ้วยหมายความว่ากลับมาคิดถึงตอนแต่งงานตอนสร้างครอบครัวเพราะฉะนั้นสิบถ้วยกับไพ่ The High Priestess ใบนี้ทำนายดวงชะตาความรักของคุณเมษว่าคุณมีดวงที่คนรักเก่าที่เลิกรากันไปไม่เกินแปดเดือนจะกลับเป็นครอบครัวจะกลับมารักกันอีกใครที่เคยถูกไปทิ้งใครที่เหมือนกับโดนเรื่องของการนอกใจเป็นของตายนะครับมองไม่เห็นคุณค่าคุณความดีคุณเนี่ยเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าเขาจะกลับมาเฉลิมฉลองกลับมาร่วมดื่มฉลองกับคุณกลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกันอาจจะมีการวางแผนเป็นครอบครัวมีลูกแต่งงานกันหรือใครหลายคนมีลูกมีครอบครัวเนี่ยก็จะกลับมาแต่งงานกลับมาเข้าใจกันกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม แต่สำหรับคนที่เลิกราไปเกินแปดเดือน ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับสิบถ้วยแล้วก็ Queen of Cup จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาเข้ามาดูแลผู้หญิงคนนี้ถามว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างคุณเศร้าใจเรื่องอะไรคุณคิดมากคุณเสียใจเรื่องอะไรคุณมีความทรงจำอะไรที่มันเลวร้ายหรือเปล่าไพ่ใบนี้บอกมีคนเข้ามาคอยปลอบเข้ามาคอยดูแล นะครับและสิบถ้วยหมายความว่าอยากจะสร้างครอบครัวอยากแต่งงานกับคุณเพราะสำหรับความรักของชาวราศีเมษถ้าเกิดคุณรักกันดีผมขอตอบเลยเป็นปีแห่งการริเริ่มถามถึงอนาคตถามถึงการสร้างครอบครัวถามถึงการแต่งงานถามถึงการซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรอยู่ด้วยกันวางแผนชีวิตกันมากขึ้น เพราะสำหรับคนที่มีความรักดีอยู่แล้วสำหรับคุณเมษหลายๆท่านเลยผมขอตอบเลยว่าคุณอาจจะมีการที่วางแผนครอบครัวกันมากขึ้นขยับขยายบ้านมากขึ้นแต่งงานกันมากขึ้นหรือว่ามีการดูแลใส่ใจกันดีมากกว่าเดิมรักกันมากกว่าเดิมอยู่กันแบบมีความเข้าใจอยู่กันแบบมีความสุขอยู่กันแบบความอบอุ่นและคนรักของคุณเนี่ยเป็นไพ่ Queen of Cup เข้ามากับไพ่หนึ่งเหรียญน่ะอาจจะมีการช่วยเหลือเรื่องเงิน support คุณเรื่องเงินมากขึ้น นะครับหรืออาจจะมาให้เงินเราอาจจะดูแลอุปถัมภ์เราด้วยซ้ำ สำหรับคุณเมษหลายๆท่านถ้าเกิดคุณโสด นะครับหรือเลิกลาใครมาเกินแปดเดือนหรือว่าอกหักเสียใจมาเนี่ยแล้วตัดสินใจที่จะปล่อยวางหรือว่าไม่เอาแล้วหรือเดินออกมาเกิดความสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะพบเจอความรักที่เหมือนกับมีคนเข้ามาดูแลคุณ คุณถือถ้วยเห็นไหมครับ เข้ามาดูแลเข้ามาถามไถ่เข้ามาถามว่าเป็นยังไงบ้างอยากจะเข้ามารักเราอยากจะเข้ามาเหมือนกับเข้าใจเราอะขอตอบเลยว่าคุณพบเจอคนที่เข้าใจไม่พอ แต่กลายเป็นไพ่ขึ้นมาหนึ่งเหรียญน่ะไม่ได้แค่คำพูดนะจะจะเป็นการที่ดูแลเรื่องของการจับต้องได้เลยว่าเออเอาซื้อของมาให้เรากินมีความห่วงใยซื้อนั่นซื้อนี่มาให้เราทำนู่นทำนี่เพื่อเราอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวจะเป็นการเรื่องแบบกับทำกับข้าวให้เรากินหรือมันกับทำอย่างอื่นให้เราด้วยโดยหับดูแลใส่ใจเราถามไถ่เราคอยรับคอยส่งนะครับช่วยเหลือเราในด้านต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานบวกๆเรื่องความรักแล้วก็เรื่องการงานเนี่ยหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญเนี่ยของคุณเมษเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ The High Priestess มักจะเป็นคนที่มีพลังงานลบๆตามมาอยู่ นะครับแต่บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเราทำปรับเปลี่ยนไปหรืออะไรเงี้ยในช่วงของต้นปีเนี่ยคุณจะรับพลังงานบวกเต็มๆตลอดทั้งปีเลยนะ เพราะฉะนั้นไพ่สิบถ้วยใบนี้บอกมันคือความสมบูรณ์แบบเรื่องของการเป็นครอบครัวคุณอาจจะพบเจอครอบครัวพบเจอคนรักจริงๆพบเจอคนที่เหมือนกับอยากจะ เป็นไพ่ความรักว่าหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญแล้วก็สิบถ้วยอ่ะพบเจอความรักที่เหมือนกับการเฝ้ารอการอยากจะเป็นคนที่แต่งงานการอยากจะเหมือนกับ เป็นเนื้อคู่เป็นครอบครัวเป็นความรักที่อบอุ่นน่ะคนที่เข้าใจเราจริงๆแล้วไม่ใช่เข้าใจอย่างเดียวคือคนที่ดูแลเราได้ด้วย นะครับลักษณะของคนที่เข้ามาเป็นไพ่ของผู้ชายคนนึงเห็นไหมครับ ผู้หญิงคนนึงที่นั่งอยู่ด้วยกันนั่นหมายความว่าลักษณะที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่อายุเท่าๆกับคุณ แต่จะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนโยนใจดีอบอุ่นนะครับแล้วก็ทำให้คุณเข้าใจกันน่ะหน้าตาดีนะครับ แต่หลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะมีปัญหากันบ้างเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าหกดาบด้วย สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีเมษนั่นหมายความว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเมษเนี่ยมีเรื่องของอารมณ์หดหู่อารมณ์น้อยใจอารมณ์เสียใจถึงบอกเขาเกิดต้นปีสองเดือนแรกเนี่ยของปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยเราทำได้ดี หลังจากสองเดือนเป็นต้นไปจนถึงเมษานะครับวันเดือนปีเกิดคุณเมษเองเนี่ยชาวราศีเมษเองเนี่ยก็จะดีไปตลอดทั้งปีเลยเพราะสิบถ้วยหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้าอ่ะขอเพียงให้คุณปล่อยวางพลังงานลบๆขอเพียงให้คุณอย่าไปหาคำตอบว่าทำไมคนเก่าๆถึงทิ้งเราไปทำไมคนหนึ่งคนถึงหายเงียบไปถ้าเกิดเขาเงียบไปเกินแปดเดือนถ้าเกิดเขาเงียบไปถึงแปดเดือนเนี่ยหรือตัดสินใจว่าจะออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีเนี่ย ก็ออกมาเถอะอย่าวิ่งตามความฝันอย่าวิ่งตามอะไรที่มันทำร้ายเราอีกต่อไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นสองเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ผมให้คุณเลยนะว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนตัดพลังงานลบๆออกไป ไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาว่า Seven of Swords หรือไพ่เจ็ดดาบ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษท่านเลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยอยากให้คุณเนี่ยเป็นไพ่เหมือนกับไพ่เจ็ดดาบเป็นหนังสือที่ว่างเปล่า เป็นหนังสือที่ว่างเปล่าเป็นหนังสือที่เขียนใหม่เราเริ่มต้นเขียนมาด้วยมือของเราเองเราเริ่มต้นเขียนเรื่องราวเรื่องอะไรบ้างการงานการเงินความรักนี่คือบทสรุปของคุณเลยว่าอยากให้คุณเป็นเหมือนกับสร้างเรื่องราวใหม่ อะไรที่มันเคยผ่านไปที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยฉีกมันให้หมด นะครับลืมมันไปให้หมดลบเลือนมันไปให้หมดเริ่มเขียนใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักนั่นเองเพราะสิ่งดีๆพลังงานบวกเนี่ยมันรอคอยโอกาสดีๆรอคอยคุณอยู่และถ้าเกิดมันดีตั้งแต่ต้นปีเนี่ย นะครับมันจะดีไปตลอดทั้งปีเลยทั้งเรื่องความรักการงานการเงินเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมถ้าผมเป็นผมเป็นเพื่อนคุณอะนะครับมกรากุมภาผมจะพาคุณไปไหว้พระทำบุญแล้วก็พาคุณไปเจอสิ่งดีๆพาคุณไปทำให้พลังงานมันลบๆมันออกไปให้หมดอะหรือคุณอาจจะปรับเปลี่ยนตัวเองในการพาคุณไปเรียนรู้พาเรียนหนังสือนะครับอ่านหนังสือเยอะๆบอกคุณว่าเออสู้ๆนะอย่างเงี้ยผมกำลังบอกคุณอยู่นะครับเพราะฉันคิดว่าเป็นผมเป็นเพื่อนคนหนึ่งด้วยนะการที่พยายามบอกคุณว่า สู้ๆนะลบเลือนเรื่องราวๆที่มันผิดหวังไปในปีที่ผ่านๆมาซะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเก่าๆอะไรที่มันแย่ๆเนี่ยปล่อยมันผ่านปีที่แล้วไปซะปีใหม่เนี้ยต้นปีเนี่ยเริ่มต้นสิ่งใหม่ทำมาให้ดีกว่าเดิมนะสู้ๆอีกครั้งหนึ่งนะลบเลือนความรู้สึกที่มันลบๆไปซะนะแค่นั้นเองผมจะบอกคุณแบบนี้แล้วมันจะดีตลอดทั้งปีครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะกัน มาดูไพ่ของคุณเมษนะครับว่าต้องระวังอะไรบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่า Six of Wands หรือหกไม้เท้าระวังอย่างเดียวคือไพ่ขึ้นมาว่า Six of Wands กับหกไม้เท้านะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าสองใบนี้ The High Priestess ระวังอย่างเดียวเลยคือการที่คุณเนี่ยไม่ยอมไปไหนอาจจะเหมือนกับพาตัวเองให้มันเหมือนกับอยู่กับตรงที่เดิมๆอาจจะเหมือนกับเศร้าใจทุกข์ใจหรือเหมือนกับหดหู่กลัวนั่นกลัวนี่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหกไม้เท้าคือดวงของคุณมันเดินหน้าแล้วแต่ถ้าเกิดคนเดินดวงเดินหน้าเห็นไหมแต่ถ้าเกิดคนเราคนเราไม่เดินต่อไม่เดินหน้าเนี่ย มันก็มันก็อยู่ที่เดิมอ่ะเพราะฉะนั้นที่ผมบอกไปว่า The High Priestess อย่าไปเอาพลังงานลบๆอย่าทำตัวเองให้มันต้องหดหู่เสียใจน้อยใจคิดจะทำอะไรวางแผนอะไรให้ทำไม่งั้นมันจะไม่ไปตามดวงนะดวงมันจะไปข้างหน้าแล้วดวงมันจะเดินหน้าแล้วนะมีความรักเข้ามาหาก็เปิดรับมีงานดีๆเข้ามาก็เปิดรับนะครับเอาตัวเองเข้าไปหางานด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มองหางานแต่ไม่สมัครงานอย่างเงี้ยก็ไม่ได้งานนะครับ นะครับลงทุนอยากจะทำกิจการอะไรก็ควรจะลงมือทำนะครับวางแผนแล้วก็ลงมือทำ อย่าไปกลัวคนเรามันต้องล้มก่อนมันถึงจะลุกขึ้นยืนได้นะครับน้องผมก็เหมือนกันเขาเคยทำงานเคยผิดพลาดแล้วแหละถ้าเขาไม่เคยเจ๊งไม่เคยผิดพลาดเขาก็คงไม่ดีหรอกนะครับเพราะฉะนั้นคิดซะว่าเป็นครูเพราะไพ่หกไม้เท้าคือดวงงานงานคุณมันไม่ผิดพลาดหรอกมันมีแต่เดินหน้านะครับอย่าไปกลัวเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า The Sun นะครับ The Sun นี่คือไพ่ของกระแสสว่างระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องของอะไรระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่อย่าให้ใครหลอก นะครับทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรัก เพราะ The Sun หมายความว่ามันคือความสบายใจจะทำงานหรือจะเรื่องงานหรือเรื่องเงินหรือเรื่องความรักก็ตามคือต้องอยู่กับความที่อบอุ่นเข้าใจสบายใจทำแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วเสียใจหรือว่าทำแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคอย่างเงี้ยอย่าไปรับอย่าไปทำระวังเรื่องของการถูกหลอกให้ดีเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะเป็นคนเชื่อคนง่ายผมบอกไปนะครับทั้งเรื่องความรักการงานการเงินเลยระวังแค่นั้นคบกับใครต้องสบายใจคบใครต้องเปิดเผยคบกับใครต้องเข้าใจช่วยเหลือดูแลนะครับไม่ใช่มาหลอกเราเนาะไพ่ใบต่อมานะครับคือเด็กถือไม้เท้าเข้ามา ระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษท่านขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้าหรือ Page of Wands น่ะ ระวังเรื่องของอารมณ์ของคุณอาจจะเป็นคนที่ ร้อนแรงอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับบางทีแล้วก็ตั้งใจทำอะไรด้วยกับทำไปด้วยอารมณ์หรือคำพูดคำจาโดยที่ไม่รู้ตัวทำไปคิดว่าเออมันไม่มีปัญหาอะไรความใจร้อนความเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าไปเนี่ยว่าการงานของคุณการงานของคุณการเงินของคุณความรักของคุณเดินหน้าแล้วคุณมีเสน่ห์มีคนเข้ามาจีบ แต่ช้าๆได้พร้าเล่มงามความรักช้าๆได้พร้าเล่มงามถูกไหมครับการงานการเงินก็ช้าๆได้ความสำเร็จช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วจะดีนะครับแล้วจะมั่นคงเองนะครับก็เหมือนกับการงานการเงินที่ผมบอกไปว่าสองเดือนแรกเนี่ยพยายาม วางแผนหาความรู้ศึกษาไปก่อนค่อยไปทำกลางปีค่อยไปทำหลังวันเดือนปีเกิดคุณมันก็ไม่สายรออะไรรอฟ้าเปิด รอ The Sun กับเด็กถือไม้เท้ารอฟ้าเปิดหมายความว่าหลังโควิดนะครับผมคิดว่าประมาณ ปีหน้าอาจจะไม่ใช่ต้นปีอยู่แล้วที่ประเทศไทยจะปกติอันนี้บอกคุณเลยนะครับอาจจะประมาณช่วงปลายปีเลยอาจจะประมาณกลางปีเป็นต้นไปเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ดูดวงประเทศไทยนะก็แค่บอกทั่วๆไปแค่นั้นแหละนะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Two of Swords หรือไพ่สองดาบไพ่สองดาบในที่นี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าสองดาบคือการที่เหมือนกับหยุดนิ่งอย่าเอาปัญหามาเพิ่ม เพราะฉะนั้นเกิดใครทำงานอยู่แล้วงานมันยังโอเคอยู่เนี่ยยังทนได้อยู่เนี่ยก็ให้ทนให้ถึงที่สุดก่อนมกรากุมภาเนี่ยเกิดทนไม่ได้จริงค่อยปรับเปลี่ยนค่อยย้ายงานนะครับอย่าเปลี่ยนงานอย่าย้ายงาน ถ้าเกิดเราเนี่ยยังไม่ได้งานใหม่ ความรักก็เช่นกันระวังเรื่องคำพูดนะครับ ระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องความรักที่นั่งอยู่ที่เดิมไม่ยอมไปต่อเจ็บอยู่แบบนั้นเสียใจอยู่แบบนั้นจะไปต่อก็ไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง นะครับก็เดี๋ยวไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ออราเคิล แนะนำชาวราศีเมษท่านว่า Night Light ไพ่ใบนี้บอกว่ากลางคืนเนี่ยมันก็เหมือนกับมันก็เป็นแค่ความมืดบอดความเสียใจความทุกข์ใจอะแต่ใช่ไหมครับมันก็ยังเดินต่อไปได้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าไม่ว่าคุณจะทุกข์ใจเสียใจหรือผิดหวังไงก็ตามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี้ยผมขอตอบเลยว่าอยากให้คุณเนี่ยก้าวเดินต่อไป นะครับให้เดินต่อไปจะเจ็บจะปวดจะเสียใจจะผิดหวังล้มเหลวกับความรักหรือจะผิดหวังกับการงานการเงินก็ตามให้เดินต่อไปความสำเร็จความมั่นคงโชคลาภเนี่ยรอคอยคุณอยู่เพราะฉะนั้นผมขอตอบเลยนะว่าถ้าเกิดจะให้ดูจริงๆนะสำหรับชาวราศีเมษหลายท่านนะครับถ้าตามดวงประเทศไทยช่วงโควิดที่มันจะหมดไปเนี่ยก็น่าจะปลายปีหน้านะครับผมก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ